ไม่มีข้อถูกเลย
อ้าว
นี่เข้าใจผิดเลยนะคะเนี่ย
แล้วทำไมนางสาวนิดถึงมีเพื่อนชายมาติดพันครับข้อต่อไปแล้วครับครูครับนางสาวนิดเป็นคนสวยมากจึงมีชายหนุ่มมาติดพันเธอหลายคนเธอชอบเที่ยวกลางคืนต่อมานางสาวนิดท้องไม่มีพ่ออยากทราบว่าทำไมนางสาวนิดถึงมีเพื่อนชายมาติดพัน กอไก่มาติดพันเพราะว่านิดสวยมากขอไข่นิดอัธยาศัยดีคอควายนิดปฏิเสธไม่เป็นงองูนิดชอบเที่ยวกลางคืน
ไม่มีข้อถูกเลย
อ้าว
นี่เข้าใจผิดเลยนะคะเนี่ย
แล้วทำไมนางสาวนิดถึงมีเพื่อนชายมาติดพันครับ
เขาให้ยืมไงเขาให้เพื่อนชายเนี่ยยืมเงินพันหนึ่ง
นิดนะนะ
เอ้ย
ให้เพื่อนชายยืมอะไรยืมเงินเหรอ
ยืมยืมเงินที่บอกว่าติดพันเนี่ยคือติดพันหนึ่ง
มันใช่เหรอครับครู
ใช่ค่ะเนี่ยในห่างจากซอยชั้นสี่ซอย
ติดพันหนึ่งทำไมนางสาวนิดท้องไม่มีพ่อ
คนน่ะชอบไปคิดไงว่าคำถามมันต้องชี้นำไงแต่จริงๆแล้วไอ้นิดเนี่ยมันห่างจากซอยฉันไปสี่ซอยมาติดพันติดทีสองพันติดที่สามพันบางทีก็ผ่อนจ่ายแต่ทุกวันนี้ที่ติดคือหนึ่งพันบาท ไม่มีข้อถูก
สรุปไม่มีข้อถูกแล้วนะฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า